สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ ตาหน่อยได้ลำไยมาครับผมลำไยมา ลำไย ลำไยมีแต่ลูก ลำไยบ้านเฮามันก็มีแต่ลูกบ่ใหญ่พี่น้องอืมลูกขนาดนี้เนาะบ่คือจั่งทางลำพูนเชียงใหม่ภาคเหนือเนาะลำไยเขาเจ้า งาม อืมส่งออกนอกพู้นเดะ ลำไยบ้านเฮาก็ กินแต่นำบ้านเฮานี่ล่ะเนาะพี่น้องเนาะลำไยอีสานกับลำไยบ้านเราบ้านๆครับผม นี่ครับ แค่ว่าก็แกะเปียก เม็ดมันแกะบ่ได้เด้อลำไยบ้านเฮา แกะเปียกออกนี่ครับอืม แกะเปียก นวลมันสิสีชมพู ลำไยทางภาคเหนืออ่านวลมันสีสีใดแม่
หือ
ลำไยทางภาคเหนือนวลมันจะเป็นสีใด
สีขาว
สีขาวครับผม แต่ว่าลำไยทางร้อยเอ็ด ทางเสลภูมิออกสีนี้เด้อพี่น้องเด้อออกสีเหลืองๆอืม เมล็ดมันทำต่างหูให้เด็กได้ด้วยนะครับ ผู้ใดเคยเป็นเด็กน้อย ยุคแปดศูนย์ เจ็ดศูนย์ก็อาจสิฮู้ว่า บักลำไยอีสานนี่เฮ็ดต่างหูได้ เดี๋ยวตาหน่อยสิสาธิต กินแล้วตาหน่อยสิสาธิตเฮ็ดใส่ ตุ่มหูให้มึงเด้อ นี่ครับ บีบออกครับผม เวลากิน กะ ส่งแก้วครับผมส่งแก้วส่งพริกผง ใส่น้ำตาลใส่ปลาแดกครับ เดี๋ยว ให้แพรวาเฮ็ดให้ เมืองครับ ทางชัยภูมิก็อาจสิมีลำไยจั่งซี้ครับเพราะเพราะว่าเพิ่นอยู่ทางดงเนาะ เพิ่นอยู่ ไร่ มันไร่อ้อยหลายมันสิเกิดนำ ไร่ แม่นบ่แม่ เกิดนำไร่นำนา
มานี่แหละ
แม่นบ่ ไปเลี้ยง มันสิออกช่วงหน้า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 เขาเจ้า เอาหุ่นมัน เอาหน้านี้ละหน้า สิหน้าฝนนี่ละอืม เมืองสีหน้า
หน้าเกี่ยวข้าวก็มี
หน้าเกี่ยวข้าวก็มีบ่อ๋อเกี่ยวข้าวพ่อ นั่นติ มันกำลังสุกติอืม
นี่บ่ทันนี่บ่ทันได้หุงเลย
เออน้ำลายแตกครับผม ฮะ
บ่ทันได้หุง
บ่ทันมีนวลหลายๆบ่ อืม นี่ครับผม กะ
อือ คันเปรียบเหมือนเด็กน้อยก็เด็กน้อยอนุบาล
ครับใส่ช้อนสดเลยเด้อครับ ลำไยอีสาน ไม่ คือได้ใส่เสีย
หึ
คือได้ใส่เสีย original
จักแหล้ว คนเห็น
เดี๋ยวให้เสีย YouTube แม่มะลิครัวบ้านๆผู้ใดเนี่ย คนรุ่นเก่าสิรู้จักดี
คนเห็นก็เลยเอามาใส่
อืม เสียงามเด้
ใส่บ่ได้บ่
ใช้ได้ <laughs> ผู้ใดว่าใช้บ่ได้ เสียงาม
ก็ขอใส่แหน่
ครับ อืม
อู้ เห็นว่ามันงามแล้วก็เลยก็เอามาใส่
ครับ นี่ครับ แกะใช้เลยครับ อืม
หาเห็นตัวเดียว
ฮะ
เห็นตัวเดียว
เฮ้ยยังเข้าตาน่ะ
เข้าตาไผ
เข้าตาเจ้า นี่นี่นี่โอ้ โอ้ นี่นี่นี่
อืม
ขีดฝุ่นโอ้ยยุงไล่หลายหลายเด้พี่น้อง เพราะว่า
พอแล้วบ่กินเบิดบ่ส่ำนี้
อืมฮะ
เอาอีกบ่
เพราะอะไรนะเอาไปกินมื้อหลังน้ำพี่น้อง เอาไป
โอ้ ขา
ก้อยครับผม ก้อยลำไยเด้อเอาวิธีการก้อยครับ เปิดกระปุกก่อนครับ อืม เปิดกระปุกดีๆ มีอย่างแน่พริกผง พริกผง มักเผ็ดก็ใส่หลาย
เอาอีกบ่
พอแล้ว เจ้าสิกินบ่ได้เด้
อือ ข้อยบ่กิน
อ๋อบ่กินบ่
ข้อยย้านข้อยขี้แตก
เออผงนัวเอ้ยบ่กินจั่งใดน้ำตาลครับ แต่ว่าบ่ต้องใส่หลายน้ำตาลแต่หน่อยบ่มักบ่มักความหวานครับผมข้าวคั่วครับ ที่ขาดบ่ได้ข้าวคั่วใส่ไปเลยหอมๆใส่อีกข้าวคั่วน่ะ มันเข้มข้นมันสินัวน้ำปลาร้าอืมหยอดลงไปอีกพออืมปลาคลุกเข้าให้เข้ากันนี่เขาเอิ้นว่าก้อยก้อยลำไยก้อยบักค้อโอ้โหผู้ใดบ่กินก็ช่างมานี้สาสาธิตการกินให้เบิ่งมื้อนี้เอาซิมเบิ่ง
ย่างข้อยท้องเสียเอา มา
คือยังหอยดองบ่เนี่ย
อืม หอยดองข้อยกินบ่ได้เลย
เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคอยถ่ายรูปนะไหนอือหือมาพอแล้วบ่
อืม
มาสาธิตข่อยกินเองกับสวัสดีครับ พี่พี เอฟ ซี ทั้งหลาย พี่พีพี่น้องทั้งหลายครับผมวันนี้เรามาสาธิตการกินมะค้อครับผมหรือลำไยอีสานเนาะโอ้ยน้ำลายแตกสมัยตอนหน่อยเป็นเด็กน้อย นี่ล่ะ ผู้เฒ่าเขาเจ้ามาจากตลาดไปขายข้าวเนาะเขาเจ้าซื้อ ซื้อลำไยมา อืม กินหวานหวาน พันเจ้าของพันบ่มีบ่ได้ไปนั่น กลับมาเห็น ต้นอยู่นา มาขึ้นเอาแท้ๆมันเป็นบักค้อมันบ่แม่นลำไย อืม อื้อฮือ ผู้ใดสิกลืนเหมือนได้กลืนหมดเมล็ดก็ได้นะครับ นะ ไม่ชำนาญแล้วกัดมันเลยแตก มันยังไม่แก่ ซูมกล้องมาไกลๆเนี่ยสู้เนี่ย อือหือ
บ่อื่นเม็ดโลด
เม็ดมันใหญ่
บ่อื่นได้บ่หั่น
เนี่ยเอ้าอื่นหมดเม็ดเมื่อกี้ใส่ไรคำใหญ่เกินไป อืม อื่นหมดเม็ดก็ได้ น้ำ อือหือ จ้านขี้ยาก แต่ว่ามันเก่ง ง่ายๆเหรอมันก็ลึกกึกกึก ยันลำไส้เฮ็ดเฮ็ดงานหนักนะ เขาก็เม็ดมันออก ว่าเขาเจ้าให้กลืนเลย อืม อือหือแซ่บ แซ่บมาก อือ หน้านี้กำลังดก ผู้ใดอยากได้ก็ สั่งได้เด้อ
อืม
สิส่งไปให้ อืม
จะออกไสล่ะ
ตลาดนะเนาะอึดอยากหยัง
แม่นบ่
อืม อืม ช่วงโปรโมชั่นพิเศษ โลละส่ำทุเรียน ทุเรียนขายจั่งใด เราก็ขายบักลำไยอีสานส่ำนั้น เพราะเพื่อเพื่อสิโปรโมตว่าสินค้าของเราก็มีความอร่อยเท่าเทียมกับทุเรียน อืม ผู้ใดบ่ขายบ่เฮ็ดจั่งซี้มันก็บ่ บ่แม่นจุดเริ่มต้น ถ้าตาน้อยเฮ็ด บักค้อเป็นสินค้าเท่าเทียมกับทุเรียนได้ คนทั่วโลกก็สิยอมรับบักค้อ ทั่วประเทศไทยก็สิยอมรับบักค้อเท่า กับบักทุเรียน ตาน้อยต้องเฮ็ดให้ได้
อื้อหือ ก็
หือ
นักธุรกิจ พันล้าน
ต้องคิดใหม่เฮ็ดใหม่ อืม ไม่เหมือนใครในโลก ก็เหมือนกับทุเรียนสีทองอร่าม อย่าไปคิดว่าตัวเองจะทำไม่ได้ เราต้องภูมิใจใน สินค้าประจำบ้านเรา หามึงเอ้ยว่าสิ ว่าสิซอยซื้อจักโลเนี่ย มึงขายส่ำทุเรียนกูบ่ซื้อดอกว่าซั่น <laughs>
ขายไปสร้างบ้านบ่ติ
อืม อ่ะ ตัวสิต่อยต้นมันสูงเด้ บ่แม่นต้นคือจั่งบักลำไยน้อยๆเด้ต้นสูงเด้ ต้นสูงต้นใหญ่ อืม แซ่บพี่น้อง ข้อยบ่กลืนมื้อในเด้อ ข้อยย้านลำลำไส้ท้องข้อยเฮ็ดงานหนัก อืม เออ
เออ
อืม เออหยัง มันแซ่บ แม่ เจ้าไปจ่ายฌาปนกิจไป อืม
ได้แล้ว อย่าเพิ่งกินน้ำเด้อกินแล้ว
เพิ่นเอาไปป่ามื้อใดแม่
มื้ออื่นก็วันเสาร์
ปืนมันสุก
วันเสาร์
เลยไปซอยเพิ่นเด้อ เลยไปส่งสการเพิ่นเด้อ
เจ้าแล้วไป
อืม
วันเสาร์ลูก
วันเสาร์ไปส่งสการเพิ่น อืม มันหยุดบ่ได้ <coughs> มันหยุดบ่ได้พี่น้อง ให้กินให้มัน มา โอ้ย ไปก่อน บ๊ายบายเฮ็ด